สวัสดีครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย ท่านที่เข้ามาชมในช่องกริชโพสต์ชาแนลก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของ คนที่ชอบ วิพากษ์วิจารณ์ชอบลง ใน เฟซบุ๊ก ในเพจ หรือ ใน YouTube Instagram TikTok การที่ชอบลงนำเสนอเรื่องราวในการวิพากษ์วิจารณ์ ทุกเรื่อง และเรื่องเกี่ยวกับการเมือง บางครั้งมันก็พลาด แบบไม่ควรจะพลาดได้อย่างเช่น วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องคุณฮาร์ท คุณฮาร์ทนี่เป็นนักร้องดัง รุ่นรุ่นเดียวกับผมเนี่ยครับสมัยนั้นชื่อว่า เบิร์ดกับฮาร์ทวงเขานะมีสองคน และเขาก็เป็นนักดนตรีนักร้องซึ่ง มีอันจะกินคือ ครอบครัวฐานะ ร่ำรวย มีชื่อเสียงมีเกียรติยศ ก็มาทำเพลงฟังสบายๆก็โด่งดังมาตั้งแต่ตอนนั้น แต่พักหลังนี่คุณฮาร์ทก็มา เล่นการเมือง แล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับคุณทักษิณ ครั้งล่าสุดนะครับก็นำภาพตัดต่อ ของนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ซึ่ง มีข้อความเกี่ยวกับรองเท้าแตะยี่ห้อหนึ่ง ก็ยี่ห้อนันยางนั่นแหละ คือเวลาสื่อชอบ นำเสนอก็จะเป็นยี่ห้อหนึ่งต้องเป็นคนโน้นคนนี้ก็นันยางนี่แหละ แล้วก็ปรากฏว่า ไอ้รูปกับข้อความนั้นนายแพทย์เหรียญทองไม่ได้โพสต์แบบนั้นเป็นภาพตัดต่อใครทำก็ไม่รู้แล้วคุณอาร์ตก็เอามาลง ครับ แล้วพอรู้คือลงไปปั๊บเดียวพอรู้เฮ้ยมีคนคงบอกเฮ้ยมันไม่ใช่เว้ย ลบออกแต่มันก็ไม่ทันแล้ว เพราะมันมีคนจ้อง เวลาเราลงอะไรไปเนี่ยนาทีสองนาทีคนจะครอบไปแล้วมันก็สายไปเสียแล้วนะครับ คือคุณฮาร์ทนี่ เมื่อครั้งที่แล้วก็โดนทีแล้วไปพาดพิงถึงคุณนฤทธิ์โรจน์เฟื่องระบินซึ่งเป็นอดีตเอกอัครราชทูตไทย ประจำกรุงโบโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา ก็มีฟ้องร้องแบบนี้แหละก็คือคุณฮาร์ทไปบูลลี่เขา ปรากฏว่า ก็ไป ขอโทษขอโพยแล้วก็บอกว่าผมไม่ได้คิดอะไรผมแค่คึกคะนองไปเท่านั้นเอง แล้วก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นอีก เป็นครั้งที่สอง มารู้จักคุณฮาร์ทกันคุณฮาร์ทก็ชื่อจริงๆก็คือสุดสุทธิพงษ์ ทัศพิทักษ์กุลเกิดปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ครับ เกิดที่โรงพยาบาลศิริราชเรียนประถมที่โรงเรียนเซนต์จอห์น เป็นรุ่นน้องผมผมก็เรียนประถมที่เซนต์จอห์นเหมือนกัน แต่คุณอาร์ตนี่อ่อนกว่าผม สามปีแต่ก็ทันกันก็คงจะอยู่ในรั้วโรงเรียนด้วยกันเพราะว่าประถม มันมีถึงมศสาม ในสมัยนั้น แล้วก็ไปจบมัธยมอ๋อเขาจบประถม ผมก็จบประถมเพราะผมเรียนตั้งแต่ อนุบาล ประถมแต่ผมผมต่อไปถึงมศสามส่วนคุณอาร์ตเขาไปต่อที่สหรัฐอเมริกา ด้านเศรษฐศาสตร์ แล้วก็ปริญญาโทก็ด้านเศรษฐศาสตร์เหมือนกัน เขาก็เป็นคนที่ผมชื่นชมนะเพราะว่าเขา มีภรรยาสามคนซึ่งอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีลูกเจ็ดคน เป็นกรรมการบริหารพรรคประชากรไทย ในสมัยที่คุณสมัครสุนทรเวชเป็นหัวหน้าพรรค ช่วงนั้นผมก็เป็นสมาชิกพรรคประชากรไทย คือคนกรุงเทพต้องประชากรไทย คนกรุงเทพจะมีประชาธิปัตย์แล้วก็ประชากรไทย แล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าว ไทยทีวีสีช่องเก้าอสมท แล้วก็ ทำรายการช่วง Morning News เป็นข่าวภาคภาษาอังกฤษเพราะคุณอาร์ตมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษเป็นนักเรียนนอก ที่ ช่องเจ็ด แล้วก็ ช่วงข่าวค่ำ แล้วก็ย้ายมาอยู่ช่องสาม ประกาศข่าวภาคค่ำ ระเบียงข่าวเก็บตกรวมทั้ง เป็นพิธีกรรายการสนามเป้าเล่าข่าว ของกองทัพบก ก็คือช่องห้า เป็นคนที่ชอบออกมาแสดงจุดยืนทางการเมือง เขาเป็นนักดนตรีในรุ่นตำนานยุค แปดสิบ คดีโดนมาเยอะมากคดีแรกก็ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โพสต์เกี่ยวกับการนำเข้าวัคซีนซีโนแวค เชื่อมโยงไปพาดพิงเบื้องสูง ส่วนคดีที่สองก็คือแชร์ เนื้อหา เฟซบุ๊ก ที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบัน ไม่ใช่ไม่ใช่แชร์ เรื่องที่สองก็คือแชร์เนื้อหาจาก เฟซบุ๊กแห่งหนึ่ง ที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบัน และเขาก็โดน คดีหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็มีผลกระทบต่อการเป็นศิลปินของเขาก็พาให้ เบิร์ดก็ซวยไปด้วยเพราะเขาจะต้องไปคู่ เวลาไปร้องเพลงอ่ะ เบิร์ดกับฮาร์ท คือเราจะไม่รู้หรอกถ้าเราเป็นคนวงนอกศิลปินชื่อดังยุคไหนก็ตาม ก็ยังมีเงินใช้อยู่ก็มีคนจ้างไปร้องเพลง ตามร้านอาหารตามผับ จะเล็กบ้างใหญ่บ้าง ครั้งหนึ่งก็สามหมื่นสี่หมื่น หลายหมื่นอยู่ ก็พอเลี้ยงตัวเองได้สบายเดือนหนึ่งก็ได้หลายแสน อยู่แบบสบายๆไม่ต้องโด่งดังอะไร ก็มีผลกระทบเพราะว่าพอมาเลือกข้าง ร้านก็ก็ไม่จ้าง เขามีจุดยืนในการสนับสนุนคุณทักษิณ สนับสนุนพรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทย วันเกิด อายุครบรอบห้าสิบปีของคุณยิ่งลักษณ์ เขาก็ไปแสดงความยินดีไปร้องเพลง Happy Birthday ให้ คลับเฮาส์ เขาก็เข้าไป ได้ไปพูดคุยกับคุณทักษิณ คุณฮาร์ดนี่ มีบริษัท อยู่ทั้งหมดเก้าแห่ง ปิดกิจการไปแล้วเจ็ดเหลืออีกสองแห่ง บริษัทแอนโน นิมัสโปรดักชั่น วัตถุประสงค์ก็คือ รับถ่ายทำหนังโฆษณา บริษัทร่องเสียงลำไย จำกัด เกี่ยวกับการบันทึกเสียง บริษัท Bird and Heart จำกัดผลิตรายการโทรทัศน์ บอกไปแล้วแล้วก็อันที่สองก็บริษัทร่องเสียงลำไย ก็บันทึกเสียงทำภาพยนตร์ทำเทปวิดีโอ อีกห้าแห่ง ก็ชำระบัญชีไปแล้วที่ว่าสองแห่งสองสองบริษัทยังอยู่ ห้าแห่งก็หมด เลิกไปแล้วคือห้างหุ้นส่วนจำกัดชัยฤทธิ์ทำธุรกิจเช่าดำเนินการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บริษัทบ้านสวนชะอามจำกัดทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บริษัทสวิตดีเว็บ ดีเวลลอปเมนต์กรุ๊ป ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เช่นกัน บริษัทอันเดอร์กราวด์มิวสิกทำธุรกิจด้านความบันเทิงแล้วก็บริษัทเชียงใหม่ที่ดินก็ทำเรื่องอสังหาอันนี้ก็ปิดไปหมดแล้ว นะครับ นั่นคือประวัติของคุณอาร์ตในวัยเกือบจะหกสิบ ห้าสิบหกปี ก็ต้องเดือดร้อนอีกก็ต้องเป็นคดีความอีกแต่ที่หมอเหรียญทองบอกว่าโอ้งานนี้ต้องฟ้องทางแพ่ง เยอะแยะมากมายตั้งหลายก็ไม่หรอกครับก็ไปตามเนื้อผ้า แต่ผมจะบอกให้คุณฮาร์ดว่าอย่าไปกราบขอร้องอย่าเอากระเช้าไปให้ หมอเหรียญทองโดยเด็ดขาด ในเมื่อเราผิดพลาดไปแล้ว เราก็ต้องยอมรับความผิดพลาดของเรา อย่าไปขอโทษเขา ขอโทษธรรมดาได้ แต่ไม่ต้องไปวิงวอน ผมเห็นมีนักการเมืองคนหนึ่ง ที่โดนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ฟ้อง แล้วก็ไปกราบตีนเขาเลย ข่าวออกทั่วประเทศโอ้ มันไม่ควรหรอก ที่จะไปตาบตาบตีนเขาแล้วก็เพื่อไม่ต้องติดคุกติดคุกดีกว่ากล้าทำก็ต้องกล้ารับ มันก็ไม่มีความคิดอะไรมากมายหรอกคุณอาร์ตนะ แล้วก็ ระวังหน่อย คือจะโพสอะไรไปคิดขึ้นเองดีกว่า ทำขึ้นมาเองเลยทำอาร์ตเวเองเลยใส่รูปตัวเองเลยแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ไปเลย จะโจมตีจะต่อว่านายแพทย์เหรียญทองก็พูดไปเลย วิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะนายแพทย์เหรียญทองก็เป็นบุคคลสาธารณะ เราก็มีสิทธิ์ ในเมื่อเขายังมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์คนนู้น แต่ไปก๊อปคนนู้นมา เอาคนนี้มาแล้วมาลงในเฟซในเพจตัวเอง โอ้ อย่างน้อยมันก็เป็นการด้อยค่าตัวเองคือคนระดับคุณฮาร์ด ควรจะวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์อะไรด้วยตัวเองจะดีที่สุดอันนี้มันเป็นเข้าข่าย fake news ไง นะ ยังไงก็สู้ๆต่อไป เที่ยวหน้าก็ลงสส อยู่ปาร์ตี้ลิสต์ก็ได้ หรือจะลงเขตก็ได้ ในนามพรรคเพื่อไทย นะ พอถ้าได้เป็นสสก็มันก็จะได้มีปากมีเสียง ในการพูดจาเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินมากขึ้น นี่ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามไลฟ์ของผม ถ้าท่านเข้ามาดูในช่องกริชโพสต์ชาแนลก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม แปดหมื่นแปดพัน กว่าคนนะครับใกล้ แปดหมื่นเก้าพัน แล้วก็จวนจะ เก้าหมื่น แล้ว ก็ขอให้ พวกเราทุกคนก็ตั้งสติดีๆในการเล่นโซเชียล ที่พูดไปทั้งหมดนี่บางคนก็ถามว่า มึงอะมัวแต่เตือนแต่คนอื่นเตือนตัวเองด้วยบางหรือเปล่าก็ที่พูดเนี่ยก็คือเตือนคนอื่นด้วยและเตือนตัวเองด้วยเพื่อตอกย้ำให้เวลานำเสนออะไรจะได้ไม่พลาด นะครับ สำหรับท่านที่สายมูเตลูก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา กับผมกันด้วยนะครับ ขนาดจะเท่า เล็กกว่าตัวคนหน่อยหนึ่ง ท่านแปลงร่างมาเป็นคนเป็นมนุษย์ จะสร้างที่วัดราชบุรพิษณุโลก หันหน้าสู่แม่น้ำน่านนะครับแม่น้ำน่าน ข้างหลังผมเนี่ยคือแม่น้ำน่าน ติดข้างเจดีย์พันปีเข้าไปดูในคลิปสถานที่สร้างพ่อปู่แม่ย่าอยู่ในช่องกริชโพสต์ชาแนลเนี่ยนะครับ บริจาค หนึ่งพัน บาทก็จะ เขียนชื่อนามสกุล ที่ฐาน inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook กิจพลเดชวิสัย หรือขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี